ครับรับหญิงใกล้คลอดนะครับ คอนโดของพนักงานเชียงแท็กนะครับ
กี่เดือนแล้ว เก้าเดือนวันที่สามสิบ เดือนนี้แหละ
เป็นท้องที่สองนะครับ เก้าเดือนครบกำหนดคลอดวันที่สามสิบนะครับ นะครับรับหญิงใกล้คลอดนะครับ หอพักพนักงานเชียงแขกนะครับ หญิงหนึ่งรายท้องที่สองนะครับก็เป็น เก้าเดือนนะครับครบกำหนดคลอด ครบกำหนดคลอด สามสิบนี้นะครับ ถ้าเดินได้ก็ไม่ต้องรถเข็นหรอก นำส่งรอพอนะครับตึกคลอดนะครับ